การดำเนินกิจกรรมพัฒนาเทคโนโลยีทุ่นแรงสำหรับเกษตรแปรรูปของชุมชน ภายใต้โครงการ 3.2-1 การยกระดับสินค้าเกษตรสู่เกษตรอุตสาหกรรม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ไปพลางก่อน มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพและเพิ่มขีดความสามารถในการผลิตและแปรรูปให้แก่ OTOP ภาคอุตสาหกรรมเกษตรด้วย เทคโนโลยีทุ่นแรงสำหรับเกษตรแปรรูป ห้างหุ้นส่วนจำกัดคฑาภา 2020 ก่อตั้งเมื่อปี พุทธศักราช 2552 ตั้งอยู่เลขที่ 81/1 หมู่ 7 ตำบลหนองบัวบาน อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี มีคุณวรรณภาโพสีเป็นผู้บริหาร ประกอบธุรกิจผลิตและจำหน่ายขนมทองพับและทองม้วน ภายใต้แบรนด์วรรณภา
สวัสดีค่ะวรรณภาโพสีค่ะ เจ้าของกิจการห้างหุ้นส่วนจำกัดคฑาภา 2020 ค่ะ ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 81/1 หมู่ 7 ตำบลหนองบัวบาน อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ ซึ่งเราประกอบกิจการเกี่ยวกับเพาะเห็ดแปรรูป เราได้ผลิตเห็ดแปรรูปโดยนำเห็ดมาแปรรูปทำขนมทองม้วน ทองพับเห็ด ทองพับเห็ดไส้หมูหยอง ซึ่งขนมของเราจะแตกต่างจากที่อื่นก็คือเราดึงส่วนน้ำพริกเผามาใส่เป็นส่วนผสมค่ะ
ทีมผู้เชี่ยวชาญได้ดำเนินการวินิจฉัยปัญหาและความต้องการดังนี้
ฟันเฟืองมันไม่ครบ มีแป้งสาลี แป้งมัน แป้งข้าวเจ้า
อ่าครับ
มีเนย
มีเนย
จากการวินิจฉัยพบว่ากระบวนการแพ็คบรรจุขนมทองพับและทองม้วน เกิดของเสียระหว่างบรรจุ ส่งผลให้ประสิทธิภาพการแพ็คบรรจุต่ำ โดยขั้นตอนการแพ็คบรรจุ หลังพนักงานจัดเรียงสินค้าเรียบร้อย จะต้องปิดปากถุงด้วยเครื่องซีลมือกด 1-2 ครั้งต่อถุง ค้างไว้เป็นเวลา 2-5 วินาทีต่อครั้ง เนื่องจากปัญหาการทำงานของเครื่องซีลแบบมือกด รอยซีลไม่ติดแน่นสนิท ติดแต่รอยซีลไม่สนิทเท่ากันทั้งเส้น เนื่องจากความร้อนของทั้งสองบาร์ซีลไม่เท่ากัน ต้องใช้มือกดทิ้งไว้นานกว่าปกติ หรือบางครั้งถุงขาดเนื่องจากความร้อนสูง และกดนานเกินทำให้การทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพ ดังนั้นจึงต้องการพัฒนาปรับปรุงกระบวนการผลิตด้วยเทคโนโลยี เครื่องซีลสายพานพร้อมระบบไนโตรเจน โดยเพิ่มระบบไนโตรเจนเข้ามาช่วยยืดอายุ การจัดเก็บและขนส่งเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต และเพิ่มมูลค่ายอดขายให้แก่กิจการ